ผู้หญิงทำให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจมากครับ แต่ผมก็รักเธอ จะทำอย่างไรดีครับ จะอยู่หรือไปตัดสินใจไม่ถูกเลยครับ คุณโยม อารมณ์ของคนเนี่ยบางทีมันผสมผสมกันนะ ทั้งอารมณ์รัก ทั้งอารมณ์ที่รู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีตัวเอง อยากจะเอาชนะ เอาให้เขาเองเนี่ยกลับมารักเราให้ได้ อยากจะสู้เอาชนะตรงนี้ให้ได้เนี่ย มันผสมผสมกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีที่สุดคือเราเองเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลให้ดี ใจเราเกลี้ยงเกลา นิ่งสงบเนี่ยอารมณ์ที่จะกระเพื่อมดีใจเสียใจกังวลต่างๆ เพราะอารมณ์รักแล้วไม่สมหวังเนี่ยมันจะบางลง ถึงตอนนั้นเนี่ยเราจะตัดสินใจด้วยตัวเราเองได้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป แล้วพอเป็นอย่างนั้นนะตัวเราจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ถ้าเยื่อใยยังมีอยู่เขายังเป็นคนที่ยังใช้ได้อยู่แล้วก็เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาเรา ไปวิ่งตามเขาเหมือนวิ่งไล่เงาอ่ะจะวิ่งตามจับเงาเงามันก็หนีเราไปทุกที เพราะฉะนั้นเนี่ยไปจูนปรับให้ดี โดยอาศัยธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง